สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในตอนเย็นของวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันตอนเย็นเนาะครับเนาะ ทางช่องเขามีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ ก็อาจจะล่าช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะทางช่องเขาก็เพิ่งได้มาเนาะครับท่านผู้ชม เป็นเซียนมาใหม่เนาะครับท่านผู้ชม จะมานำเสนอเป็นครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชม เซียนมาใหม่นี่ เป็น นามปากกามันก็ว่าใส่ชื่อว่าเซียนเจ้าพระยาเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อจริงเนาะครับท่านผู้ชม ที่ไปที่มาของเซียนเจ้าพระยานี่ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะครับเนาะทางช่องเฮาได้นำเพิ่นจั่งใดเนาะครับเนาะจะมามาบอกก่อนเนาะครับท่านผู้ชม เซียนเจ้าพระยานี่ก็เป็นอาจารย์ของเซียนปากเกร็ดเนาะครับท่านผู้ชม เซียนปากเกร็ดที่เคยให้แนวทางทางช่องของมาตลอดเนาะครับเนาะเพิ่นก็มี เป็นศิษย์มีครูเนาะครับเนาะก็เป็น อาจารย์ของเซียนปากเกร็ดเองเนาะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็ได้ได้ได้ขอแนวทางเนาะครับเนาะฮู้ว่าเซียนเจ้าพระยานี่ให้ หวยเนาะครับเนาะให้หวยเข้าแม่นเนาะครับท่านผู้ชม ทางช่องเขาก็เลยได้ขอ ขอแนวทางจากเซียนเจ้าพระยาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นซื้อเองเพิ่น เพิ่นบ่มักดราม่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่า สูตรของเพิ่นก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะแต่ส่วนส่วนมากก็เข้าเนาะครับท่านผู้ชมที่ เซียนปากเกร็ดเว้าให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชม เข้าสามตัวตรงเนาะครับเนาะ ห้าเก้าเจ็ดตรงๆเลยท่านผู้ชมก็ได้ห้าเจ็ดล่างพร้อม เพิ่นก็ให้งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกหางเนาะครับเนาะ เพิ่นจะให้เป็นสามตัวหกหางงวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้ให้ให้สี่หางเนาะครับเนาะให้หน่อยกว่าเก่าเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมก็ ทางช่องเขาก็เลยอดใจบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลยขออ่อนวอนเนาะครับเนาะ อ่อนวอนขอตัวเลขจากเซียนเจ้าพระยาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ใจอ่อน เพิ่นก็ให้ลงโซเชียลได้เนาะครับเนาะเอามาฝากพี่ตอนน้องได้แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ออกชื่อจริงเพิ่นเนาะครับเนาะ <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้าที่การงานทางราชการเนาะครับเนาะเพิ่นบ่อยากให้ออก ชื่อจริงเนาะครับเนาะ ก็ให้ฮู้แค่ว่าเซียนเจ้าพระยาเนาะครับเนาะ บ้านเพิ่นอยู่ก็ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับท่านผู้ชม ก็เลย ขออนุญาตใส่ชื่อเซียนเจ้าพระยาเนาะครับเนาะ ครับก่อนจะไปฟังตัวโชคตัวลาภก็ไปฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะ ทางช่องได้นำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับท่านผู้ชมบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเนาะโปรดใช้สติในการจัดซื้อเนาะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็สนับสนุน ให้ซื้อ รัฐบาลเนาะครับเนาะลอตเตอรี่รัฐบาล ไทยเนาะครับเนาะ แทนแทนแทน ครับมาแล้วครับท่านผู้ชม งวดนี้เนาะครับเนาะงวดนี้มีสี่หางเนาะครับเนาะ กะ ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็ถือว่าแม่นเนาะครับเนาะแต่ว่าทางช่องบ่เคยเอาลงจักเทื่อเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ให้ลงเนาะครับ เพิ่นบ่อนุญาตให้ลงก็เลยบ่ได้ลงเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็ ขอนะเพิ่นเนาะครับเนาะ คำขอแพงกว่าคำซื้อเนาะครับท่านผู้ชม เมื่อเฮาขอเพิ่นก็เลยให้เนาะครับเนาะ ถ้าเฮาซื้อนี่เพิ่นบ่ขายก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าขอนี่ คำขอแพงกว่าคำซื้อเพิ่นก็ มีน้ำใจแบ่งปันให้เนาะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับเซียนเจ้าพระยา ที่ให้แนวทางทางช่องของพงษ์ภูธร พาโชค มาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ ตัวเลขตัวเบอร์กะ มีเจ็ดแปดหกเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เจ็ดแปดหกสี่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์หก หกแปดเก้าเนาะครับเนาะ ที่ผ่านมาเซียนเพิ่นก็ให้แต่สามหางจังซี่เนาะครับเนาะสามตัว ให้สามตัวบน ของลอตเตอรี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ที่ผ่านมาเพิ่นก็ถูก ห้าเก้าเจ็ดของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับสองตัวเนาะครับท่านผู้ชมกับกับเป็นหางจาก ตัดออกจากสามตัวนี่แหละนะครับท่านผู้ชมกับแปดหกหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปดเก้าเนาะครับท่านผู้ชม ตัดออกมาจากสามตัวเนาะครับเนาะ มีสี่หางด้วยกัน สำหรับ ตัวเน้นเนาะครับเซียนเจ้าพระยาเพิ่นก็เน้นให้เนาะครับเนาะ แปดหกเป็นบนเนาะครับท่านผู้ชม ส่วนล่างก็ศูนย์หกเนาะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวเลขเพิ่นก็เป็นล่างเป็นบนได้เนาะครับเนาะ ส่วนมากจะจะเข้าบนเนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็ให้เน้นล่างนำศูนย์หกเนาะครับท่านผู้ชม เป็นจังไดครับท่านผู้ชมถือ มีตัวมักตัวชอบบ่ครับ สำหรับ พงษ์ภูธร พาโชคก็มักมีตัวมักอยู่ครับท่านผู้ชมมักแปดหกกับศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม มักตัวเพิ่นเน้นเลยเนาะครับเนาะ งวดนี้พงษ์ภูธรก็มักเลขมีแปดเนาะครับท่านผู้ชม ชอบแปด ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะมาฝากพี่ตอนน้อง ก็ ที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้า ทางช่องก็รู้ว่าเพิ่นเข้าหลายงวดแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงเนาะครับเนาะ ก็ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาลงก็บ่เอาลงเนาะครับเนาะ ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น แต่ว่างวดนี้ทางช่องก็ขอเนาะครับเนาะ ขอนำเพิ่นเพิ่นก็อนุญาตให้ลงเนาะครับเนาะท่านผู้ชม อนุญาตให้ลงแต่ว่า หวยทุกหวยสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดเพิ่นก็บอกไว้ล่วงหน้าเนาะครับ เพิ่นก็ บ่อยากให้ดราม่าเนาะครับเนาะ เมื่อถูกเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังจากเราเนาะครับเนาะบ่ได้ขอจากทางช่อง เมื่อพลาดเพิ่นก็ บ่อยากให้ว่าเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่อยากให้โทษเพิ่น เพิ่นก็ให้แบ่งปันเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ ก็ชอบก็ พิจารณาเบิ่งครับเด้อถูกโตมักโตชอบบ่ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปลอง เสี่ยงจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะเอาไปเสี่ยงเอาไป หาแนวทางเนาะครับเนาะ เสี่ยงโชค อาจจะได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็อาศัยดวงเพิ่นเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้เกือบ ครึ่งล้านเนาะครับเนาะได้สี่แสนห้าแสน เพิ่นลงไปก็ลงทุนไปหลายเนาะครับเนาะลงเป็นลงทุนไป สองหมื่น กว่า แต่ว่าเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะได้เป็นห้าแสน สี่แสน ห้าแสนเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็ได้ยินจากปากเซียนปากเกร็ดเนาะครับเนาะ เซียนปากเกร็ดเป็นลูกศิษย์ของเพิ่นเป็น สนิทมักคุ้นกับเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับกะแนวทางทางช่องเฮากะมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ กะหวังเป็นอย่างยิ่งกะ ขอให้เข้าเนาะครับเนาะเพื่อจะได้ มีเงินมีทองเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไปใช้ ในครอบครัวเนาะครับเนาะใช้ในครอบครัว มีเงินทำบุญทำทานเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบเนาะครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เนาะครับเนาะกดไลค์ที่ยกโป้ขึ้น จิ้มค่อยๆก็ได้ท่านผู้ชม มองหันนิ้วโป้แม่มือขึ้นเนาะครับเนาะ จิ้มค่อยๆ แต่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งเนาะครับเนาะที่ปุ่มขวามือที่เป็นแดงๆเนาะครับท่านผู้ชม กดเข้ามาติดตามแล้วท่านผู้ชมก็สิได้เห็นคลิปเด็ดๆหวยเด็ดๆหวยดีๆจากจากทางช่องพงษ์ภูธรพาโชคเนาะครับเนาะ จะได้ เมื่อลงคลิปแล้วก็จะได้เห็นเนาะครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดในช่วงนี้เนาะครับเนาะ ปลอดภัยจากโควิดให้มีเงินมีทองร่ำรวยถูกหวย ในงวดที่จะถึงนี้เนาะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ